ครูรุ่ง Easylife สวัสดีในป่าเหมือนเดิมค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ออกมากับวัวเนาะ ปล่อยวัวแต่เช้านี่มาดูวัวหากินในป่า มาเดินล่องตีนแตกอยู่ในป่า วันนี้นะคะ เดินทางมา มาเจออะไรนะคะ เราจะมา คือในป่าปลายนาของครูรุ่งนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะทุกคน นี่คือเห็นต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่คือต้นไม้ใหญ่ ใหญ่ประมาณนี้คือต้นจิกบ้าง ต้นรังบ้าง ต้นอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้ววันนี้มาเจออันนี้ค่ะทุกคนนะคะ ครูรุ่งมาเจออันนี้ จะเก็บนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่านี่คืออะไรหรือนะคะ ธรรมชาติให้มาจะเก็บใส่ อ่ะ หาอุปกรณ์ก่อน อ่ะ โอเค เอานี้ก็แล้วกัน เก็บใส่นะคะ นี่เขาหล่นลงมานะคะ นี่ คล้ายๆ ฟอสซิลเหมือนกันนะ มีมดแดงด้วยนะคะ หล่นลงมาจากต้นไม้ใหญ่ นี่ เห็นกองอยู่นะคะ ตอนแรกเดินผ่านนะคะ คุณลุงเองก็เดินผ่านแล้วก็ เอ๊ะ คืออะไรเนาะ นะคะ เก็บใส่ มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เพราะว่าเขาตกลงมา แตกนะคะ แตกหักบ้าง เก็บ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะคะ จำไม่ได้ว่าเขาเก็บไปทำอะไรกันนะคะ แต่ว่าเด็กๆ ตอนเด็กๆเลยนะคะ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วนะคะ เขาไปเก็บไปสอยตามต้นไม้นะคะ หลายๆคนรู้จักแหละนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ มันเป็นยางไม้นะทุกคนนะ นู่น หล่นลงมาจากต้นไม้ เดี๋ยวนะ ขอแบบขยายให้มันใหญ่ขึ้นเผื่อจะได้เห็น นั่นน่ะ เห็นปะ ที่มันเป็นสีเหลืองๆบากๆนะคะ เขาหล่นลงมาจากตรงนู้นนะ อ่ะ เสร็จแล้วมาดูด้านนี้บ้าง ดูด้านนี้นะคะ ขอเดินหน่อย ขอลายตานิดนึง ขอลายตานิดนึงนะคะ ด้านนี้มีที่ยังไม่หล่นลงมา อยู่ไหนอะ นี่คือต้นไม้ใหญ่ เป็นยางไม้เนาะ ที่น่าจะเป็นแมลงมันเจาะ แล้วก็เขาก็ย้อยลงมาแล้วก็แห้งกรัง ขอขยายก่อน เห็นหรือเปล่า อยู่ไหนอะ เขาอยู่ตรงไหน อ๋อ นั่นไง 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 นั่นไงนะคะ อันนี้ยังไม่หล่น โห ภาพแกว่งมาก นั่นยังไม่หล่น ลมพัดเย็นสบายดีจังเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ลงมากับภาพก่อน เพราะถ้าภาพขยายใหญ่แล้วเขาไอ้นั่น เขาแกว่ง นะคะ นี่คือลำต้นของเขานะคะ แล้วก็หล่นลงมาที่พื้น แล้วก็ให้ครูรุ่งได้เก็บเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้มาเจอไอ้นี่ในป่านะคะ เจอหล่นอยู่ที่พื้นก็เลยเก็บเอากลับเข้าบ้านก่อน ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปทำอะไรนะเมื่อก่อน แต่รู้ว่าเขาขายแหละนะ รู้ว่าเขาขาย เอาไปขายหรือไม่ก็เอาไปทำอะไร เชื้อฟืน เชื้อเพลิง เพราะมันคือยางไม้นะคะ เอากลับบ้านได้แล้วนะคะ หลายคนรู้จักดีแหละนะคะ แต่ว่าครูรุ่งไม่ได้เจอแบบนานมาก เพิ่งจะได้เห็นเนี่ยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน โอเคทุกคนนะคะ วันนี้ได้ละนะคะ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรละนะคะ แต่รู้ว่าเป็นยางไม้ รู้ว่าเมื่อก่อนสมัยเด็กๆ มีคนไปเก็บ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ลืมนะคะ เอากลับบ้านนะคะ เอากลับบ้าน ทิ้งฝูงวัวไว้ในป่า นี่ฝูงวัวอยู่ในป่า จะกลับบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว เอานี่ไป ครูรุ่งจะเอาไปลอง โอ้ ล้มล้ม ลองทำเชื้อฟืน เชื้อเพลิงดู ว่ามันใช่ไหม มันใช้ได้หรือเปล่านะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปพร้อมสิ่งที่ป่าให้มานะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ